ชนะนี่หอแตกทันทีฮะชั้นหนึ่ง
ไม่ใจเย็น
<laughs> อ่า อ่าฮะอ่าฮะเป็นเบบี้ของทางโมโฮชิมากะฮะได้ฮะได้เกมนี้ไป
เกมโอ้โอ้
อ๋อ
เอาแล้ว
อือหือ
อย่างนี้
เอาลิง ผมคิดว่าอันนี้คือเขาแค่อยากโชว์ลิงเฉยๆครับ
แต่ไม่ตายนะ ไม่ตายนะฮะ
ยังไม่ตายนะยังไม่ตายนะ อ้าวคอส
โดนขอครับ
เรียบร้อยชั้นหนึ่งฮะ
ชั้นหนึ่งแตกเรียบร้อยครับ
ใช่ฮะชั้นหนึ่งแตกเรียบร้อยนะฮะเป็นโมโหขึ้นไปหาฮะ โอเคการ cancel เอา GT เข้ามาเออ
นะฮะตัวที่เก่งที่สุดนะฮะของตัวฮะ
อืมมาถึงก็ดุเลยฮะ GT ฮะ
สุดยอดฮะสมกับเป็นลิงฮะ
ตัวที่โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้โห
แย่แห่งความตายครับ
ตาตาตานะฮะ น่ากลัวจริงๆ
อือหือแล้วตายเลยฮะเบบี้
เรียบร้อยนะฮะเจอไกอาฟอสสีดำ
ช็อกโกบี้ครับเอาช็อกโกบี้ลูกใหญ่ไปกิน
เขาก็
อิ่ม
เป็นไปได้นะแต่ยังไม่เห็นเขาทำนะ
อือหือ นี่ไงเขาเพิ่งใช้เลย
เฮ้ย
วิ่งมาอ้าว
อ้าว
โดนแย่แห่งความตาย
โอ้โห แพ้เฉยเลยอะโอ้โหตาทอยใจถึง
เรียบร้อยจริงๆฮะ challenge มาเลยนะฮะกับคลื่นเงาขั้น 3
อือหือโอเคเหลือโบลลี่ตัวสุดท้ายฮะโอ้โหชิเมกะกับสปาร์กิ้งฮะเลือดเลือดเต็มเต็มฮะ
โอ้
อืม
ใช่ฮะ
ใช่ฮะอ้าว
ตายได้เลยครับ
มันจบลงแล้วนะฮะ
เรียบร้อยครับ
แต่ว่าจะหลุดนะ
อืม
โดนแล้วฮะของฝากจากโบลี่ต่าง
บ้วง
อืมเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ ทาโกยากิสลายเต็มปากเต็มคำ
เอาแล้ว เอาแล้ว
อ่ะ
เราจะดูกันว่า
อ่ะอ่ะ โอ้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 ยเป็นยูไอที่ชนะ
โอ้ คือ
มันจะเป็น
ทีมันเตี้ยมันถึงพื้นกอดหลังเขาไง ก็เลยแพ้นะฮะแพ้แบบนี้
เอาละครับ
เอาละฮะต่อไปก็เป็นรุดนะฮะเป็นเมนของพี่กิ่งนะฮะ
อือหือโอ้โห
จังหวะนี้นี่ทุกคนต้องเคยโดนนะถ้าเจอพี่กิ่งนะ
อ๋อผมไม่โดนนะผมกันได้ตลอดแหละ
จริงนะแม่
<laughs>
โด
นี่
ซูโม่เทพครับโอ้ยเมื่อกี้ไม่อะไรวะเนี่ย
นี่ นี่ยังไง แม่
บอกเลยนะบิรุตเก่งที่สุดในเอเชียนะฮะ
อ่าแล้วเนี่ยมึงอัพลูกแก้ว
เอาแล้ว
โอ้สปาร์หนีออกมาไม่เดาเลยทั้งสิ้น
เป็นบิรุธครับให้จ่าต้องมาเล่นบีรุธนะครับ
ปางหนีนะฮะ โอ้
โอ้โอ้ โอ้
กดแล้วกดแล้ว
โอ้โห เรียกแอสซิสเซลออกมาส่งสปาร์คหนีออกมาจากมุมฮะบีเดล อ่ะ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 
อ้าวสวย
อืม
โดนหนึ่งน้อยฮะหนักหน่วงฮะคอมโบนี้
อืม
โอ้
อ้าว
ต่อยเร็วไปหน่อย
อืม ไม่ได้เสียหายมากฮะยังมีสปาร์คยื้อพลังเอาไว้โอ้โหแล้วหมดแล้วสปาร์ค
ก็เสียหายกดสตาร์ทนี่แหละ
แล้วก็รัด อ่ะ
เอ้า1,300 มูฮัง
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
เอ้าตัดได้
อ๋อมันโดนบูลลี่
อ่าฮะใช่
เพราะโบลี่มันมี armor ไง
อดีตสแปม
เรียบร้อยนะฮะเอาแล้วเหลือเบจิต้าแล้วนะฮะ
เอาแต่ดอกรัดกดสปาร์คหนึ่งมาทัน
สปาร์คฮะ
อ้าว อุ้ยแรงนะเนี่ยแรงนะเนี่ย
แรงแรงโอ้หนักดวง
แรงนะเนี่ย
อือหือ
เอ้ยจะได้เห็นนี่มาแล้วฮะ
รอแล้วครับช็อกบี้
เอาแล้วคอส
เอาแล้วฮะ
คอส
จะเดาจะเดาได้ไหมฮะจะโอ้ย
เอาไม่ถูกนะฮะ เหมือนจะคอสนะฮะแต่ไม่คอสนะฮะท่านี้50-50นะฮะ
อือหือ ใช่ใช่ฮะ
ใช่ใช่ใช่
โอ้ย
โอ้ ใจร้อนนะพี่กิ่ง
อ่าฮะจะใจไม่ร้อนฮะใจเริ่มเกเรแล้วฮะ <laughs> คนในครึ่งหลอด ไอ้ยจะ reset เออ
โอ้ยจะดีพี่รีอาพูดผิด อีกแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหเอาลูกๆมาดักไว้
อือหือ
เดี๋ยวผมขอพักได้ไหมขนาดไม่แข่งผมยังเหนื่อยเลย
เอาแล้วนะฮะถ้าเกิดเก็บ UI ได้นะฮะเกมนี้
อ่า
เอ้า D.P
โอ้โห
DP อะไรเนี่ย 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 อะไรเนี่ย